ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ของสหรัฐอเมริกาประจำเช้าวันอาทิตย์ครับ เป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors วันนี้เปิดบ้านเชสเซ็นเตอร์ตอน แปดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของทีมแกร่งครับพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns โดยโค้ชของเจ้าบ้านครับ Golden State Warriors คือยอดโค้ชอย่างทางด้านสตีฟเคอร์ครับจะได้ดวลกับแฟรงค์โวเกิลในวันนี้ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับผลงานเกมล่าสุดของสะพานทองชนะมา สาม เกมรวดครับและ ห้า เกมหลังสุดก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น โดยเกมล่าสุดบุกไปเยือนอินเดียนาเพเซอร์เอาชนะไปได้ขาดลอยด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยเก้า ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นพี่แกงสตีเฟนเคอรี สี่สิบสอง แต้ม สอง รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เสริมด้วยดาวรุ่งที่โดดเด่นอยู่ในตอนนี้ครับคือโจนาธานคูมินกา สิบแปด แต้ม สอง รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์แอนดรูว์วิกกินช่วยกดอีก สิบเอ็ด แต้ม สี่ รีบาวด์สุดท้ายเป็น Golden State Warriors ครับเหนือกว่าเพเซอร์แบบเห็นได้ชัดในเกมนั้น ส่วนผลงานของ Phoenix Suns ในเกมล่าสุดก็ยอดเยี่ยมเช่นกันครับ ห้า เกมหลังสุดก็แพ้แค่เกมเดียว เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะยูทาห์แจ๊สแบบสบายมือครับด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นหมาเทพ เค ดี ครับ เควินดูแรนต์ สามสิบเอ็ด แต้ม แปด รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์เสริมด้วยแบรดลีย์บิล สามสิบ แต้ม สอง รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์ครับ เอริกกอร์ดอนช่วยกดอีก สิบเก้า แต้มกับ สอง รีบาวด์สุดท้าย Phoenix Suns ชนะยูทาห์แจ๊สไปแบบขาดลอยครับ ตัวจริงที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับ point guard ฝั่งเจ้าบ้านวอริเออร์แน่นอนพี่แกงสตีเฟนเคอรีดวลกับมือสกอร์ของซันอย่างเดวินบูเกอร์วันนี้ลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอนครับ ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีแต่ผมชอบเคอรี่มากกว่าครับ shooting guard ในวันนี้ครับมือยิงสามแต้มของวอริเออร์ต้องตามหาฟอร์มที่เก่งให้เจอครับสำหรับเคลย์ทอมสันที่ออกทะเลในตอนนี้ครับจะได้ดวลกับแบรดลีย์บิลครับนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าแบรดลีย์บิลดูดีกว่าด้วยซ้ำครับ Small forward วันนี้ครับแอนดรูว์วิกกินส์ครับช่วงหลังก็โดดเด่นขึ้นครับทั้งเกมรุกและเกมรับจะได้ดวลกับเกรซันอาเลนครับจุดขายอยู่ที่เกมรับและการยิงสามแต้มตำแหน่งนี้ผมให้คะแนนสูสีกันครับ Power Forward ครับดูดันจริงครับสำหรับดาวรุ่งอย่างโจนาธานคูมินก้าของสะพานทองครับแต่ต้องดวลกับมัจจุราชร่างเทพ เค ดี ครับเควินดูแรนต์ครับตำแหน่งนี้เควินดูแรนต์เหนือกว่า และเซนเตอร์วงในครับพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนครับยืนเฝ้าใต้แป้นเหมือนเดิม ดวลกับวงในของซันคือจูซุปเนอร์กิชครับทั้งฝีมือและความเก๋าการสร้าง play ต้องยกให้กับพี่บัวเขียว ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warrior ครับก็มีแค่ ซี พี ทรี เท่านั้นครับที่ยังไม่หายน่าจะกลับมาหลังวันที่ สิบสี่ กุมภาครับส่วนทางด้านฟีนิกซ์ซันครับเป็นตัวสำรองอย่างเดมเบลลีครับเจ็บเข่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเดือนมีนาคมครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะดวลกันในควอเตอร์แรกในวันนี้ครับสะพานทองเจ้าบ้านครับประกอบไปด้วยสตีเฟนเคอรีและคู่ Splash Brother เคลย์ทอมสันแอนดรูว์วิกกินโจนาธานคูมินกาและพี่บัวเขียวเดมอนกรีน ส่วนฟีนิกซ์ซันครับ line-up นี้ค่อนข้างจะโหดครับประกอบไปด้วยเดวินบุ๊กเกอร์แบรดลีย์บิลเกรสันอเลนเควินดูแรนและจูซุปเนอร์กิชเจ้าบ้านสะพานทองรั้งอันดับ สิบเอ็ด ในสายตะวันตกชนะ ยี่สิบสี่ แพ้ ยี่สิบห้า เกมส่วนฟีนิกซ์ซันครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ ห้า ในสายตะวันตกครับชนะได้ สามสิบเอ็ด เกมและแพ้ไปแค่ ยี่สิบเอ็ด เกมเท่านั้น จับคู่ matchup ดวลกันวันนี้ครับจะได้เป็นการดวลกันระหว่างเพื่อนเก่าครับสตีเฟนเคอรีฤดูกาลนี้ ยี่สิบแปดจุดศูนย์ แต้มต่อเกม ดวลกับมัจจุราชร่างเทพอย่างเควินดูแรนต์ครับฉายา Easy Money ยี่สิบแปดจุดสี่ แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ถือว่าสูสีกันมากครับโดยเปอร์เซ็นต์ field goal ของสตีเฟนเคอรีอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเควินดูแรนต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเนื่องจาก เค ดี จะยิงระยะกลางมากกว่าครับส่วนเคอรี่จะยิงสามแต้มเป็นหลักและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกว่าเป็นบาสคู่หยุดโลกก็ว่าได้ครับสะพานทอง Golden State Warriors ครับช่วงหลังทรงบาสดีขึ้นมากครับชนะมาสามเกมรวดวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านครับเป็นโอกาสที่ดีที่จะเรียกศรัทธาจากแฟนบาสอีกครั้งครับต้องมาเจอกับทีมแกร่งอย่างฟีนิกซ์ซันครับก็ถือว่าผลงานก็ดีวันดีคืนเช่นกันครับวันนี้ขอซื้อเกมในบ้านของเคอรี่ครับถ้าสะพานแพ้คงแพ้ไม่เกิน สองจุดห้า แต้มดีไม่ดีมีชนะ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ